ร้ายกรรมการ
เท่าที่สังเกตการมาเป็นไงบ้างน้องๆที่มาสมัครเป็นไงบ้างเนี่ย
มาหลายวงครับยังไม่ได้เห็นน้องๆเล่นนะครับเขาคัดเลือกจาก demo ครับ
ตอนนี้
จากเป็นร้อย
ร้อยวงเหลือ30วงตอนนี้เหลือ30
30 ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเราได้คล้ายๆกับปฐมนิเทศไปนิดนึง
เออใช่
เวิร์กช็อปเหมือนที่พี่ฟอร์ดบอกว่าหลายๆการประกวดครับเมื่อน้องๆได้มาแล้วเนี่ยก็คือมาจากบ้านแล้วขึ้นเวทีเพราะฉะนั้นเขาต้องลองผิดลองถูกให้เราดูครับเราก็เลยได้มีโอกาสได้บอกเขาในหลายๆจุดซึ่งเราเคยลองผิดลองถูกมาแล้ว
ว่าอันนี้อย่าทำเลยได้โปรด
อะไรอย่างนั้น
หรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นอะไรที่มันกลมขึ้นก็คงจะสูสีขึ้นเพราะว่ามันจะไม่มีวงไหนที่ปล่อยไก่ได้ง่ายๆไง
ใช่คือเราอยากเห็นวงที่มาแข่งทุกวง30 วงสุดท้ายตอนนี้เข้ามาแล้วแล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนพร้อมนะครับมีผมมีโซ่ ETC โกแซกแมนนะครับก็นอคริสโดนะครับแล้วก็พี่ชมพูฟุตตี้ครับซึ่งก็เราทั้งหมด 5 คนก็จะถ่ายเทพลังถ่ายเทความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดให้กับน้องๆเพื่อที่จะให้เขาก้าวผ่านเร็วที่สุดไปสู่มืออาชีพให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเขาจะได้ใช้เวลาที่เหลือเนี่ยออกไปสู้กับข้างนอกได้บ้างครับ
ค่ะจากที่ดูน้องๆส่งมาเห็นแววพัฒนาการของเด็กรุ่นใหม่เป็นยังไงบ้าง
เด็กรุ่นใหม่เก่งมากจริงๆนะครับแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้นสูงขึ้นทุกปีเท่าที่เห็นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าการเรียนรู้หรือว่าวิชาต่างๆเนี่ยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ใน social network หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กของเราทุกวันนี้มีโอกาสเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่ส่วนใหญ่เท่าที่จากประสบการณ์ที่เราไปเป็นกรรมการมาครับเท่าที่เขาขาดอยู่ก็คือความเข้าใจแล้วก็